สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเจ้าที่ของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเจ้าเจ้าที่เจ้าทางของคุณเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ หลายๆคนก็สื่อเจ้าที่เจ้าทางของคุณได้ หลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางช่วยคุณอยู่หรือเปล่า หรือเขาเป็นอะไรสุขสบายดีไหมเออ นะเรามาดูกันดีกว่านะ ต้องดูด้วยว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณน่ะช่วงนี้เขามีพลังหรือเปล่า เขาช่วยคุณได้ไหม คือคุณต้องเข้าใจนะว่าเจ้าที่เนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เจ้าที่เนี่ยอาจจะเป็นอ่าภูตผีวิญญาณ อาจจะเป็นอ่า เครือญาติบริวารก็ได้นะคะ ที่เขา รักและผูกพันกับที่ตรงนั้นนานๆนานๆนานแล้วอยู่มานาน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 นะคะ นานจนรู้สึกว่า มีพลังมีอำนาจในระดับหนึ่งระดับหนึ่งแล้วก็มีจิตที่ดีคือสั่งสมบุญมาในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าที่จะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ได้ ดังนั้นก็เลย เป็นเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็เหมือนกับ ภูตผีวิญญาณที่กำลังสั่งสมบุญเพิ่มนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะไปเป็นเทพเทวดาเนาะ อืม ก็สูงกว่าสัมภเวสีทั่วไปด้วยว่าการสั่งสมบุญบารมีก็จะมีมากกว่า คล้ายๆกับ ผีตานีนางไม้อะไรแบบนี้ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบ เทพเทวดายกเว้นว่า ใคร คนที่ลักษณะเป็นแบบแม่หมอเนี่ย แบบคือการปฏิบัติที่สูงแล้ว เจ้าที่เจ้าทางที่เชิญมาเนี่ยก็อาจจะเป็นบริวารขององค์เทพที่เราเชิญมาอยู่ด้วยต่างหากได้อ่าอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนกัน ทีนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเวลานี้เนี่ยเจ้าที่เจ้าทางของคุณเองเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์เนาะแม่หมอขึ้นรูปปางปราบอสุรกาย ปางปางที่ร่างกายทิพย์ที่เป็นที่เป็นหุ่นยนต์ของแม่หมอเนี่ยจริงๆหุ่นยนต์ของแม่หมอนี่สูงประมาณตึกยี่สิบชั้นอะ เออเสียงเวลากระหึ่มทีนี่ดังไปทั้งสามภพเลยเสียงแบบน่ากลัวมาก <laughs> แม่หมอได้ยินเสียงหุ่นยนต์ในตัวเองบ่อยๆเนาะ เออทีนี้ แล้วก็เวลาที่อสูรหรือซาตานเขาเห็นแม่หมอนะเขาจะเห็นเป็นแบบลักษณะภาพที่ให้ลงให้ดูนะคะ เออคล้ายๆกับพระแม่กาลีเนาะแต่แต่ว่า มือและ จำนวนหน้าของแม่หมอจะเยอะกว่า จะเยอะกว่า จะดุกว่า ดังนั้นพวกผีก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้นะอืมเขาจะไม่ได้เห็นแบบแม่หมอแบบที่คุณเห็นนะคะคนละอย่างกัน อ่ะมาดูดีกว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณนั้นคือใครเนาะเป็นบริวารของใครเนาะ อุ้ยสี่ดาบทำไมเจ้าที่เจ้าทางนิ่งสนิทอย่างนี้ล่ะ หมดพลังเจ้าที่คุณหมดพลัง หมดพลังพอๆกับตัวคุณเลย เอ่อไม่ใช่เฉพาะตัวคุณที่หมดพลังนะตอนเนี้ยเจ้าที่คุณเนี่ยแหละค่ะหมดพลังเหมือนเจ้าที่คุณป่วยอ่ะ ดูซิว่าเขาไปโดนอะไรมาเอ่ย ก้าวไม้เท้า เหมือนเขากำลังโดนลุมล้อมจากสิ่งที่ บางครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านถ้าเจ้าของบ้านบารมีมีไม่เพียงพอหรือว่าเจ้าของบ้านไป ไปรับในสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอย่างเช่นพลังงานที่เป็นด้านลบภูตผีวิญญาณหรือคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ พอคุณรับเข้าไปในบ้านปุ๊บเจ้าที่เจ้าทางของคุณเขาต้องพยายามปกป้องคุณไงพยายามที่จะเอาบารมีที่เขาสั่งสมมาเนี่ยมาคุ้มครองคุณทีนี้เขาจะคุ้มครองคุณได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพลังเขาก็จะอ่อนแรงไปนะคะพออ่อนแรงไปเขาก็จะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันนะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะเนี่ยเขารักคุณนะ เจ้าที่เนี่ยเขาปกป้องคุณทุกวิถีทางที่เขาจะปกป้องได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าชีวิตคุณไปเจอเจออะไรมาเขาถึงต้องพยายามที่จะใช้พลังทั้งหมดของเขาเนี่ยเพื่อที่จะปกป้องคุณขนาดนี้ปกป้องจนตัวเขาดูสิเป็นสี่ดาบเลยนะ จนหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะเจ้าที่คุณเนี่ยจริงๆแล้วอืมก็เป็นเหมือนกับ ภูมิภูมิภูตผีวิญญาณทั้งหลายเนี่ยค่ะที่หรืออาจจะเป็นเครือญาติอย่างที่บอกอาจจะเป็น เป็นเครือญาติบริวารเก่าๆคุณก็ได้นะคะที่เขาอยู่นานๆแล้วเขาไม่ไปผุดไม่ไปเกิดไม่ไปไหนนะคะเขามูปกป้องลูกหลานจนกลายเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เช่นเดียวกันนะเนี่ยที่มาของเจ้าที่ทั้งหลายแหละนะ อืม เขาเรียกว่า ความห่วงความห่วงในจุดจุดหนึ่งไม่ว่าจะห่วงหมู่บ้าน ห่วงครอบครัวห่วงเครือญาติห่วงบุคคลห่วงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ห่วงตัวเขาเองแต่เป็นการห่วงผู้อื่นทำให้จิตของเขาเนี่ยผูกอยู่ที่ณตรงนั้นนานๆนานๆนานๆเข้าแล้วเขาก็สั่งสมบุญของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะคุ้มครองคนที่เขารักมันก็เลยเป็นที่มาของกลายเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะ ดังนั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยการจุดธูปเจ้าที่แต่บางครั้งก็ต้องจุดคนละอย่างกันเจ้าที่เจ้าทางบ้านแต่ละหลังก็จะไม่เหมือนกันแต่ในที่นี้เจ้าที่ของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขารักคุณมากและตอนนี้เขากำลังสภาพหมดแรงนะคะเพราะว่าเขาคุ้มครองปกป้องคุณทุกวิถีทางที่เขาจะปกป้องคุณได้นะอืม เออตอนนี้เขาหมดแรงจริงๆนะเหมือนเขากำลังจะไปขอชาร์จพลังขอชาร์จการขอชาร์จพลังของเจ้าที่เจ้าทางหนึ่งก็คือเขาอาจจะ ได้รับ บารมีผลบุญบารมีจาก องค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเองเวลาที่คุณนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาเยอะๆเนี่ยบุญส่งไปถึงองค์ของคุณบุญเหล่านั้นน่ะเขาก็ส่งมาถึงเจ้าที่เจ้าทางคุณเจ้าที่เจ้าทางคุณก็จะมีพลังแม่หมอถึงบอกว่าให้คุณเนี่ยนั่งปฏิบัติสมาธิเยอะๆนะคะเพราะว่าบุญกุศลที่แรงแรงและเยอะที่สุดก็คือการนั่งทำสมาธิ การสวดมนต์เนี่ยคือการทำให้จิต จิตมันนิ่งให้มันสงบนะคะเพื่อที่จะการเข้าสู่สมาธินั้นนะได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ได้นานขึ้นได้เป็นผลได้เป็นผลนะคะพูดง่ายๆเออ Queen of Pentacles เจ้าที่เจ้าทางของคุณเป็นผู้หญิงนะเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายด้วยนะคะหลายๆคนเจ้าที่คุณอาจจะเป็นผู้ชายหนุ่มก็ได้นะหลายๆคนเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนคนไทยสมัยแต่ก่อนที่ห่มสบายเนี่ยคุณ ห่มสบายสีฟ้าห่มสบายสีเหลืองเหมือนคล้ายๆกับ นางตานีนางผีไม้ทั่วไปเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่หน้าตาสะสวยค่ะหน้าตาหล่อหน้าตาสะสวยเจ้าที่บางคนก็เป็นหนุ่มหล่อนะเป็นหนุ่มหล่ออยู่เลยเป็นเหมือนนักรบเก่าในอดีตอาจจะเป็นบริวารนักรบเก่าเขาก็ได้แล้วคุณก็ไปอยู่ในถิ่นที่เขาดูแลรักษาปกป้องถิ่นตรงนั้นอยู่นะคะเขาก็เลยลวดปกป้องคุณในในฐานะที่คุณ ไปอยู่ในพื้นดินที่เขาปกป้องอยู่นั่นแหละค่ะ ที่มาของเจ้าที่เจ้าทางนะเขาอาจจะเป็นนักรบเก่าสมัยแต่ก่อนนะคะที่อยู่ตรงนั้นนานแล้วหรืออาจจะเป็น เหล่านาคราชบริวารนาคราชบริวารครุฑที่เป็นพื้นเพถิ่นเดิมของเขาอยู่ดินที่คุณอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเป็นดินใหม่เอี่ยมอ่องที่เกิดมาพร้อมกับคุณเนาะดินมันอยู่มาตั้งไม่รู้ตั้งนานขนาดไหนแล้วมีสิ่งมีชีวิตมีการการอยู่การแก่การเจ็บการตายอยู่ในทุกๆผืนแผ่นดินเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมคะดังนั้นผืนที่คุณอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นบริวารเก่าของพวกนาครบอาจจะบริวารเก่าของพวกครุฑนาคราชทั้งหลายแหละภพภูมิต่างๆที่เขาอยู่ตรงนั้นมานานนานน่ะสถิตอยู่ตรงนั้นมานานนานดังนั้นคุณอย่าไปบอกว่าแผ่นดินนี้เป็นของฉันแผ่นดินนี้เป็นของเธอมันไม่ได้เป็นของใครนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติและมันก็อาจจะดับสลายไปได้วันใดก็ได้ อืมอย่าไปยึดถือว่านั่นน่ะเป็นของคุณแล้วก็มาแข่งแย่งกันนะคะมาแบบใช้กิเลสห้ำหั่นแย่งชิงกันนะแย่งบ้านแย่งที่แย่งมรดกอ่ะแย่งไปตายไปคุณก็แบกบ้างแบกที่ไปไม่ได้อยู่ดีเนอะ เออจะบอกคุณอย่างนี้เจ้าที่บางคนก็เป็นบริวารบริวารเป็นผู้หญิงนะอาจจะเป็นบริวารขององค์เก่าองค์แก่เขาก็ได้นะคะหรือเป็นบริวารของแบบนักรบเจ้านางสมัยแต่ก่อนน่ะก็ได้นะคะอยู่ อันนี้แต่ตอนนี้คือเขาเหมือนจะหมดแรงอะค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหมอ่ะโอ้ The Tower คุณไปรับแรงอะไรบางคนเจอ บางคนเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว ดินน้ำลมไฟที่แม่หมอบอกว่าจัดเต็มอะตอนนี้ถ้าคุณดูทุกๆประเทศมันก็กำลังเริ่มจัดเต็มอยู่นะคะเราก็จะได้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทเนาะ อืม The High Priestess เห็นไหมเจ้าที่ของคุณรับแรงกระแทกให้คุณทุกทาง เขาเป็นเหมือนเกราะกำบังอ่ะเหมือนเป็นด่านหน้าให้กับคุณนะคะอืมด่านหน้าที่ปกป้องคุณทุกอย่างนะเหมือนคุณใส่ชุดเกราะอยู่ เวลาคุณเข้าบ้านคุณจะปลอดภัยถ้าเจ้าที่เจ้าทางของคุณแข็งแรง มีบารมีแจ่มใสเนี่ย สิ่งดีๆมันจะไหลเข้าบ้าน เพราะว่าเขาจะกันสิ่งที่ไม่ดีออกให้คุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าที่เจ้าทางหมดแรง สิ่งที่ไม่ดีมันจะถาโถมเข้ามาหาคุณได้เช่นเดียวกันนะคะเจ้าที่เจ้าทางก็เสมือนกับพ่อบ้านแม่บ้านที่ปกป้องคุณนะคะแล้วคุณเป็นลูกบ้านเขาอะถ้าพ่อบ้านป่วยไม่มีแรงลูกบ้านก็พร้อมที่จะโดนศึกข้างนอก คนข้างนอกที่มันไม่ดีพลังงานข้างนอกที่มันไม่ดีเข้ามาถาโถมได้ตลอดเวลา ตอนนี้เหมือนเขารับแรงกระแทกจากจากสิ่งที่คุณเจอเจอมาเนี่ยหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ห้าเหรียญ เออเขาบอกว่าสภาวะของคุณเวลาเนี้ย เขาเห็นนะคะเขาเห็นว่าตัวคุณกับเขาอะ สภาพแทบจะไม่แตกต่างกันแล้วเขาก็เห็นคุณด้วยว่าตัวคุณน่ะตอนเนี้ยเงินทองเป็นอะไรที่แบบขัดสนมากอะ เงินทองขัดสนความรักที่คุณทุ่มเทรักไปเนี่ยรักก็เหมือนกับว่า โดนหลอกโดนลวงเนาะ รักบางคนก็เหมือนกับว่าพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาบางคนก็ ต้องเป็นเมียน้อยเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บบางก็ไปเลี้ยงเขาอีกโดนเขาหลอกเงินไปอีก เออบางคนก็ไปเจอเจอกับ การตกงาน การตกงานนะ The Tower เหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดที่มันแรงๆในชีวิตคุณเขารู้เขาเห็นได้นะคะหลายๆอย่างที่คุณเจอเจอเขาก็พยายามถ้าคุณทำมาหากินเขาก็พยายามจะเรียกลูกค้าให้คุณนะแต่บางครั้งพลังงานเขาอ่อนแรงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้เต็มเหนี่ยวเต็มที่ ถ้าคุณอยากจะให้เจ้าที่ของคุณมีพลังงานคุณจะต้องเปิดไฟให้เขาสว่างไสวนะ เอ่อ อย่างเช่นตีจูเอียอย่างเงี้ยศาลตายายอย่างเงี้ยศาลพระพรหมที่บ้านคุณที่หมู่บ้านคุณก็แล้วแต่นะคะไปปัดกวาดทำความสะอาดให้เขาบ้างเอาต้นไม้สวยๆไปประดับดอกไม้ไปประดับให้เขานะเอาแสงฟงแสงไฟไปให้เขาบ้างนะคะผลมงผลไม้น้ำหวานน้ำเอ่อของหวานอะไรเงี้ยก็หมั่นถวายเขาบ้างนะคะอืม คือนอกจากพลังทางผลบุญแล้วเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเขาก็จะคล้ายๆกับมนุษย์อ่ะเขาก็กินเหมือนมนุษย์นี่แหละค่ะกินเสริมพลังเหมือนกันนอกจากผลบุญที่คุณแผ่เนาะดังนั้นผลไม้ดีๆขนมหวานของเขาไม่ต้องให้หรอกค่ะเขาไม่ใช่ภูตผีแบบสัมภเวสีทั่วไปก็จัดให้เป็นแบบถ้าจะเป็นอาหารก็ให้อาหารปรุงสุก ปรุงสุกอย่างที่แม่หมอเวลาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อย่างเช่นข้าวมันไก่อย่างเงี้ยเออเราถวายให้เขาได้ค่ะได้ไม่เป็นไรเขาก็กินได้แต่ขอให้อะไรที่คนกินได้นะไม่ใช่ของเขาของดิบให้เขานะ ก็เสริมพลังเขาได้เช่นเดียวกันเนาะ อืม เอออ่ะเจ็ดไม้เท้านะคะ The World เขาบอกว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า เออเนี่ยคุณไม่ไม่ไม่ต้องเครียดนะไม่ว่าณเวลาเนี้ยชีวิตคุณจะเจอเจออะไรขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ เหมือนดาวมฤตยูเข้าแทรกคุณนะคะ คุณคุณเจอเจอเดี๋ยวคุณก็จะผ่านพ้นไปการเงินการทองใดๆเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนขยันเป็นคนที่บักบั่นเป็นคนที่ไม่ย่อท้อแต่เขาเชื่อว่าเดี๋ยวชีวิตของคุณน่ะมันจะดีขึ้นเขาบอกแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาบอกดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณบ้างคือณเวลานี้เจ้าที่ของคุณก็เหนื่อยแรงพอๆกับคุณเลย ลองเพิ่มพลังให้เจ้าที่สักหน่อยนะเปิดบทสวดมนต์ค่ะ เอ่ออย่างที่แม่หมอบอกแม่หมอไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดสวดชินบัญชรให้คุณหยุดสวดเอ่อหยุดสวดอะไรนะคาถามหาจักรพรรดิแล้วมีคนมาด่าแม่หมอว่าเป็นผู้ใจบอด <laughs> เป็นผู้แบบไม่รู้ศีลไม่รู้ธรรมเอ่ย คุณกำลังด่าโอ้โหแม่หมอเต็มๆเลยเนาะอันนี้ก็บ่วงกรรมคุณนะไม่เกี่ยวกับแม่หมอคือแม่หมอไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดสวดแต่แม่หมอบอกว่าถ้าคุณสวดแล้วผีมันถาถมคุณด้วยบารมีของคุณเนี่ยมันแผ่ไปให้ถึงผีไม่ได้แล้วเนี่ยให้คุณหยุดชั่วคราวแล้วไปแผ่บทแผ่เมตตาก่อนจนกระทั่งพลังงานคุณเริ่มมีแล้วคุณค่อยกลับมาสวดชินบัญชรกลับมาสวด คาถามหาจักรพรรดิคือสวดบ้างหยุดบ้างนะคะเข้าใจไหมอืม แต่ถ้าคุณอยู่ทางธรรมเพื่อที่จะเน้นบรรลุสวดมันไปเลยค่ะเต็มที่สวดเช้าสวดเย็นสวดร้อยจบสวดไปเลย มันจะได้เร่งกรรมจะได้เริ่มสั่งสมบุญจะได้เริ่มทำบุญให้กับสัมภเวสีแล้วคุณจะได้ถึงถึงฌานได้เร็วขึ้นไงเทพจะได้มาสถิตคุณได้เร็วขึ้นตามความหมายของบทสวดนั้นๆนะคะ เอออ่ะต่อต่อต่อสิดูซิว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณณเวลานี้คุณรู้คุณรู้สภาวะของเจ้าที่คุณแล้วเนาะว่าเป็นยังไงแล้วคุณควรจะทำยังไงให้เขาบ้างเนาะอันนี้รู้แล้วใช่ไหม ทีนี้ มาดูดีกว่าค่ะบทสวดมนต์เวลาเปิดบทสวดพระแม่กวนอิมก็ดีบทบทสวดแผ่เมตตาก็ดีบทสวดมหาลาภโชคลาภก็ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับ เป็นเป็นอาหารเสริมให้กับเจ้าที่เจ้าทางเขานั่นแหละค่ะ เหมือนกับดนตรีบำบัดจิตของคนนั่นแหละนะคุณก็เปิดให้เขาฟังได้ ไก่สัตว์คุณเลี้ยงไก่คุณเลี้ยงสัตว์คุณเลี้ยงหมูคุณเปิดเพลงให้เขาฟังเขายังอารมณ์ดียังไข่ออกมาให้คุณได้ดีเลยถูกไหมเจ้าที่เจ้าทางก็เหมือนคนนะ สี่ดาบ สามเหรียญมาห้าเหรียญโห เออ The Justice นะคะสามดาบเนี่ย เขาบอกว่าในขณะที่ช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะกำลังเจอเจอกับสภาวะการเงิน ที่มันมีแต่การขัดสนใช่ไหมการลงทุนใดๆที่ถูกโกงถูกหักหลังหรือมีคดีความหรือความรักกำลังร้าวฉานก็ตามเขาบอกว่าให้คุณน่ะอยู่สงบนิ่งสี่ดาบพักกายพักใจนะคะพักจิตของตัวเองคุณไม่ต้องพยายามที่จะไปเหมือนกับ ไขว่คว้าหรือดิ้นรนหรืออะไรมากบางครั้งมันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังมาไม่ถึง เขาบอกว่าให้คุณเนี่ย ตั้งจิต พักกายอย่างน้อยพักผ่อนตัวคุณกินอาหารอะไรให้มันสมบูรณ์รักษาสุขภาพของตัวคุณเองอ่ะให้มันกลับมาแข็งแรงรักษาสุขภาพจิตของคุณอ่ะให้กลับมาชุ่มชื่นอ่ะให้กลับมาแข็งแรงก่อนรักษาใจของคุณอ่ะให้กลับมาแข็งแรงก่อนแล้วเมื่อใจคุณกายคุณมีพลังเอ่อเงินน่ะธุรกิจใดๆที่คุณทำน่ะ มันก็จะ ส่งผลให้คุณมีสติมีปัญญาแล้วการบริหารงานของคุณเงินมันก็จะเข้ามาหาคุณได้อีกนะคะเขาบอกแบบนี้เงินที่คุณต้องจ่ายเนี่ยห้าเหรียญกับห้าเหรียญจ่ายอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดมันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าที่คุณต้องจ่ายต้องเสียไปก็ช่างมันค่ะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาอีกแต่ณตอนนี้ตัวคุณและตัวเจ้าที่เนี่ยสภาพกายและสภาพจิตอ่ะมันป่วยเหมือนกันไง อันดับแรกเลยเขาบอกว่าคุณเนี่ยพักพักผ่อน ฟื้นสภาพร่างกายฟื้นสภาพจิตใจของตัวเองให้กลับมาสมบูรณ์ให้กลับมาแข็งแรงให้กลับมามีชีวิตชีวาก่อนคุณมีพลังเมื่อไหร่พลังที่คุณจะส่งถึงให้เจ้าที่เจ้าทางเขาก็จะได้รับเต็มเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะค่ะอืมเมื่อคุณสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงส่งผลบุญให้เขา เขาก็จะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่มีพลังที่แข็งแรงที่จะมาคุ้มครองปกป้องคุณมาช่วยคุณหาเงินหาทองอ่ะ มันก็จะหมุนเวียนเข้ามาหาคุณเองดังนั้นสิ่งที่เขาแนะนำคุณอันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยทำตัวเองให้แข็งแรงลุกขึ้นมากระปี้กระเป๋า อย่าอย่าอย่าซึมกระทืออ่ะอย่าซึมกระทืออย่ารู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไปลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมา รักษาจิตรักษากายให้แข็งแรงนะคะแล้วธุรกิจใดๆที่คุณจะทำให้เริ่มทำเขาบอกแบบนี้สามเหรียญนะคะให้เริ่มทำเลยมันจะนำพาไปสู่เงินก้อนที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเนี่ย Queen of Wands คุณจะกลับมามีฐานะมีหลักฐานมีการงานที่มั่นคงนี่เขาบอกแบบนี้นะคะ หกถ้วยเก้าดาบเนี่ยเขาบอกว่าอย่ากังวลเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขี้เครียดขี้กังวลขี้คิดมากอะไรก็ไม่รู้บางอย่างมันยังมาไม่ถึงคุณก็คิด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 จนระวังจะเป็นบ้าเอานะเออเดี๋ยวก็เป็นแพนิคเดี๋ยวก็เป็นซึมเศร้าเอาหรอกบางครั้งกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองไม่หลับอะตื่นขึ้นมานั่งเครียดเครียดไปแล้วมันแก้ปัญหาได้ไหมถ้าแก้ปัญหาไม่ได้หลับค่ะหลับให้สมองมันปลอดโปร่งแล้วคุณก็จะตื่นเช้ามาค่อยคิดค่ะสมองมันปลอดโปร่งตื่นเช้ามาคิดคุณก็จะคิดอะไรออกเองนะอืม อ่า Page of Wands เขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวสารที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเห็นไหมว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณเนี่ยเขารอรอให้คุณรื้อฟื้นพลังนะคะโอ้ยขออภัยค่ะ เออเขารอให้คุณรื้อฟื้นพลังแล้วเขาจะได้มีพลังไปกับคุณ เมื่อมีพลังไปกับคุณเขาจะส่องแสงตะเกียงชีวิตเขาจะหาทางเดินชีวิตให้กับคุณเปิดทางชีวิตให้กับคุณได้นะ อืมแต่ถ้าคุณนอนสมซึมกระทือปล่อยป่วยตายไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จบด้วยกันไงเหมือนคนป่วยอ่ะแล้วอีกคนนึงก็ป่วยตามอ่ะแล้วไม่ทำอะไรกันทั้งคู่อ่ะแล้วมันจะไปช่วยอะไรใครได้ล่ะถ้าคุณลุกขึ้นมาดูแลตัวคุณเองแล้วคุณดูแลเจ้าที่ของคุณเจ้าที่ของคุณตะเกียงเขาก็จะฉายแสงอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะนำทางชีวิตของคุณใหม่นะคะเขาจะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยนำพาชีวิตคุณให้คุณเจอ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 โครงการเจอเจองานเจอเจอธุรกิจบางอย่างนะคะที่จะมารื้อฟื้นชีวิตของคุณ ที่จะส่งผลเม็ดเงินมาให้คุณได้นะคะทำให้คุณไม่ต้องมานั่งเครียดแบบทุกวันนี้ อืมนะเขาบอกแบบนี้เขาเห็นคุณแบบอดอะไรตายอยากแล้วเขาก็เครียดอะเครียดตามคุณอะ เจ้าที่บางคนก็เป็นลุงแก่ๆอาแปะแก่ๆนะ อืมอันนี้รวมถึงแขกอิสลามด้วยนะคะแม่หมอดูทุกศาสนานะเพราะว่าทุกศาสนาพระพุทธองค์อยู่กับแม่หมอหมดพระอัลเลาะห์ก็ปู่อัลเลาะห์ก็อยู่กับแม่หมอพระเยซูก็อยู่กับแม่หมอนี่แหละค่ะคุยเล่นละล้ากันบ่อย อืม King of Swords คุณแค่ไม่ได้เห็นอย่างที่แม่หมอเห็นเนอะ Queen of Pentacles คุณจะกลับมาเป็นคนที่มีเงินที่มั่งคั่งมีกิจการที่มั่นคงมีตำแหน่งงานที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งจากที่คุณล้มไปแล้วนะคะเพราะตามหน้าไพ่เหมือนกับบางคนเนี่ยล้มชนิดที่ว่าล้มแบบไม่เหลืออะไรเลย The Tower ไม่เหลือแม้แต่ครอบครัวไม่เหลือแม้แต่คนรักไม่เหลือแม้แต่คนเห็นใจไม่เหลือเงินธุรกิจเจ๊งบงแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะได้ฟื้นขึ้นมาใหม่หกถ้วยมันจะมีคนเก่าคนแก่หรือเจ้านายหรือคนที่คุณเคยรู้จักก็ดีนะคะเขาจะ เข้ามาในชีวิตของคุณมาเปิดทางให้คุณพูดง่ายๆคือเจ้าที่เจ้าทางของคุณเขาจะไปดึงมานะคะใครที่เคยอดีตชาติเคยเกี่ยวพันกับคุณช่วยเหลือคุณมันจะดึงพลังงานตรงนั้นกลับมาหาคุณเพื่อมาเปิดทางมาให้คำแนะนำมาให้โอกาสกับคุณนะคะพูดง่ายๆเลยนะหกดาบ ห้าไม้เท้าใครที่ขัดแย้งกับคุณใครที่ขัดแย้งคิดไม่ดีกับคุณเขาบอกว่าเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไปเองและกรรมของคุณมันสิ้นสุดแล้วเนี่ยเขาบอกคุณว่ากรรมของคุณน่ะมันสิ้นสุดแล้วบางคนอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปสู่ต่างถิ่นแดนไกลเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าตรงนั้นคุณโดนไฟไหม้ตรงนั้นคุณโดนแผ่นดินไหวตรงนั้นคุณโดนเอ่อ อะไรล่ะน้ำท่วม หรือตรงนั้นธุรกิจคุณพังทลายไปแล้วเขาบอกว่าคุณก็ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเมื่อชีวิตตรงนั้นมันไม่เหมาะกับคุณก็ให้คุณโยกย้ายถิ่นฐานไปแล้วเขาถามว่าถ้าเราย้ายไปแล้วเจ้าที่ของหนูเราจะทำยังไงหนูจะพาไปด้วยได้ไหมได้ค่ะ เวลาคุณจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณจะย้ายไปไหนนะอันนี้แม่หมอบอกนะคะเอ่อสมมติว่าคุณไปหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วเนี่ย เวลาที่เราเข้าบ้านใหม่แน่นอนที่สุดเราต้องเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเป็นวันแรกถูกไหมคะอย่างแม่หมอเข้าบ้านเข้าบ้านหรือว่าเข้าที่อยู่ที่ไหนวันแรกแม่หมอจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอันดับแรกก่อนจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะว่าจะขออยู่บ้านหลังนี้เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เข้ามาประทับบ้านหลังนี้เพื่อที่จะดูแลลูกและทุกๆคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขหลังจากนั้นเนี่ย แม่หมอก็จะไป แม่หมอก็จะบอกกับเจ้าที่เจ้าทางเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านว่าจะขออนุญาตเชิญเจ้าที่เจ้าทางมาอยู่ด้วยนะเจ้าที่เจ้าทางบ้านเก่าหลังนั้นเลขที่นั้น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 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่บ้านหลังเก่าของเราอ่ะ เราก็ไปจุดธูปบอกเจ้าที่ว่าท่านเจ้าที่ขอเชิญท่านเจ้าที่เนี่ย ติดตามติดตามลูกไปในทุกๆที่นะเพื่อที่ว่าจะไปคุ้มครองเราอย่างเงี้ยได้นะคะคุ้มครองคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขแค่นี้แหละค่ะ อย่าลืมว่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านก่อนแล้วบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่าจะขออนุญาตเชิญเจ้าที่บ้านหลังเก่ามาอยู่ด้วยเพราะว่าหลังใหม่มันก็มีเจ้าที่เดิมเจ้าที่ของเขาอยู่ถูกป่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุญาตเขาก็จะอยู่ด้วยกันได้แล้วคุณก็ค่อยกลับไปขอบอกกล่าวเจ้าที่เก่าของคุณว่าจะขอเชิญเจ้าที่เก่ามาอยู่ด้วยอันนี้กรณีที่ ใครที่ที่อยากจะเชิญเจ้าที่ไปอยู่ด้วยนะให้คุณทำลักษณะแบบนี้เนี่ยเพราะคุณจะมีการโยกย้ายบางคนเป็นห่วงเจ้าที่ไงคุณก็เชิญเข้าไปด้วยนะคะของแม่หมอไปไหนก็แห่กันไปหมดนะคะเป็นขบวนนี่เขาบอกแบบนี้คุณจะสิ้นสุดบ่วงกรรมเขาบอกว่าคุณจะสิ้นสุดบ่วงกรรมแล้วนะคะ การโยกย้ายครั้งใหม่ครั้งนี้ของคุณน่ะมันนำไปสู่ นำไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ The King of Pentacles เห็นไหมคุณจะกลับมาร่ำรวยมั่งคั่ง จากนี้ไปนะคุณจะมีชีวิตที่กลับมาร่ำรวยมั่งคั่งหรือจะเจอคนอุปถัมภ์ ที่ร่ำรวยมั่งคั่งน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีเขาจะมาอุปถัมภ์การงานของคุณการเงินของคุณนำพาคุณไปสู่ในจุดที่มันสูงขึ้น เขาอาจจะนำพาคุณไปร่วมธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะแล้วธุรกิจตัวนั้นอ่ะมันก็อาจจะสร้างเม็ดเงินเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันนะ To love คุณจะได้เจอเจอคนรัก คนรักที่เป็นคู่ twin flame ของคุณและใครที่กำลังรอคู่ twin flame ของคุณรออย่างเศร้าสร้อยหงอยเหงารออย่างอดอะไรตายอยากหรือว่าทะเลาะกันไปเลิกกันไปงอนกันไปเนี่ยคู่ของคุณคุณจะได้เจอเจอเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเขาจะเดินทางมาหาคุณและ คู่ของคุณคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตของคุณในครั้งนี้ก็ได้นี่คือเจ้าที่เขาจะบอกคุณนะคุณอาจจะกำลังได้เจอเจอรักแท้ แล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลกับเขาเขาเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งมากอ่ะเป็นเศรษฐีนีผู้ชายก็เจอเศรษฐีนีผู้หญิงก็เจอเจ้าสัวหล่อหล่อ รวยนะคะอายุอานามก็แตกต่างกับคุณจะจะเด็กกว่าคุณจะแก่กว่าคุณกี่สิบปีก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะแต่รวยอ่ะรวยและมั่งคั่งแล้วก็ฉลาดเก่งนะคะเขาจะเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะคะจะนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่แบบศิวิไลอ่ะจุดที่มันมีความสุขอ่าฮะจุดที่มีเงินมั่งคั่งมีธุรกิจที่มั่นคงได้เออเขาบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นเจ้าที่ของคุณฝากคุณมาบอกแบบนี้คุณก็ต้อง เปิดรับพลังงานเจ้าที่ของคุณนะ อันดับแรกที่แม่หมอบอกคืออะไรรู้ใช่ไหม ปรับตัวเองลุกขึ้นมาทำตัวเองให้สวยให้สดให้สดใสนะคะ ไม่ใช่สดสดแบบสดกิ๊กนะคะ บางคนผ่านการแต่งงานมาแล้วก็คงไม่สดกิ๊กเนาะ ก็ทำตัวให้มันร่าเริงแจ่มใสให้มีพลังกายพลังใจแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาให้ถึงเจ้าที่เจ้าทางของคุณ ให้เจ้าที่เจ้าทางคุณได้รับผลบุญ แล้วเขาจะนำพาคู่รักมาหาคุณ เขาจะนำพาการเงินการทองที่มั่นคงธุรกิจที่มั่นคงมาหาคุณนะคะ โอเคเนาะ เออ ก็เปิดรับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้ สุขสมหวังตามนี้ทุกคนนะคะ อันนี้เจ้าที่ของคุณฝากบอกมานะ อ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ